โอเค สวัสดีครับ พบกับครูพีเตอร์อีกแล้วนะครับ จากช่อง The Zero Proof วันนี้ก็จะมาทำโจทย์แบบฝึกหัดที่ 7.6 โอเค มาเริ่มกันเลย ก็อันดับแรกเหมือนเดิม ให้ A B C เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม แล้วก็เริ่มการพิสูจน์เลย การพิสูจน์ A ลบ B เท่ากับ C ระดับแรกครูก็จะแปลงตรงนี้เนี่ยให้อยู่ในรูปของตัวนี้ก่อน ตัวผกผันของลบ b ก็คือ บวกกับลบลบ b เอ้ยลบ 1b เท่ากับ c แล้วก็ใช้สมบัติการแจกแจง c เข้าไปข้างใน ก็จะได้เป็น a c บวกกับลบ1 bc ก็ a c บวก โอเค ไอ้ลบ 1b เนี่ยมันคูณกับ c อยู่ใช่ไหม เราก็แปลงให้กลายเป็นลบวงเล็บ bc โอเค หลังจากนั้นก็ลบเจอบวกได้ลบ ก็เป็น ac ลบกับ bc อ้าว เสร็จแล้ว โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปก็ค่ะ ทุกคนสามารถลองทำกันได้เนี่ย โจทย์นี่คุณครูจะให้โจทย์ไว้ แล้วก็อย่าไปดูเฉลยก่อนละกัน ลองเขียนโจทย์ไว้แล้วก็ลองทำดู โอเค ก็คำตอบประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมสรุป ดังนั้น A ลบ B คูณกับ C เท่ากับ AC ลบ BC โอเค ก็วันนี้ขอบคุณครับ